สวัสดีครับ วันนี้จะพาแม่เย็นมากินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวห้อยขาร้านพิษณุโลกสองแคว ตำนานของความแปลกนิยามของความอร่อยนี่ครับ ฝั่งแม่น้ำน่านแม่น้ำน่านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาเจ้าเก่าดั้งเดิมตรงนี้เองนะครับ มาทางวัดใหญ่เรานี่แหละเนาะ โว้ห้อยขาห้อยขาห้อยขา เออ มาถึงแล้วก๋วยเตี๋ยวห้อยขาพิษณุโลกสองแคว รถเข้าออกเข้าออกมีพนักงานโบกรถ เออเต็มนะครับเต็มเต็มเต็มอืมครับ ไม่มีที่นั่งแล้วนะ <laughs> ทุกคนก็อยากจะทดลอง ทดลองความแปลกใหม่นะ ก็คงจะอร่อยจริงๆนะครับงั้นก็คงจะไม่มีใครมาทานเยอะถึงขนาดนี้นะครับนะ เออ ไปดูในบริการทางร้านเขาหน่อยขออนุญาตนะเจ๊ขออนุญาตถ่ายวิดีโอหน่อย นี่ครับโอ้โห เอามาทานกันได้เลยที่เขาเปิดถึงกี่โมงครับเนี่ย
ห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็นนะครับนะโอ้โหดูน้ำสิครับนี่ขอเอาไปเอาไปหาที่นั่งกันหน่อยจะไม่หย่อนขาก็ได้นะ นะครับ รอครับรอรอก๋วยเตี๋ยว ห้อยขาเฮ้ยขาห้อย <laughs> น้ำ พวกพวกน้ำ อืมไม่แพงครับนี่ ราคาก๋วยเตี๋ยว นะ อืม
กี่
นะ
กี่จานเนี่ยห้าสิบ
รอแป๊บเดียวครับ <laughs> เออเอาแล้วโอเคเลยมาแล้วครับมีหลายเมนูนะใครจะสั่ง ปิงสั่งอะไร
ของเราเป็น
มีขาวมาแล้วยัง
ตกเล็กเปื่อย
มาแล้วเอาแล้วครับห้อยขาได้
มีไหม เห็นไหมยัง
พร้อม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 แล้วก็
ไม่มีแล้วมีอะไรอ่ะมีเหลืองเห็น
ลุย มีเหลืองมานี่มีเหลืองมาทางนี้อ้าวของท่านเอาไป
อ่าอันนี้ของใคร
ปิงใส่อย่างที่ตาเส้นเล็ก
สั่งเส้นเล็ก
แล้วนี่อันนี้อะไร
อะไรอ่ะ
อันนี้มีหมูแดงอะไรเนี่ยข้าวหมูแดงของใคร
ไม่ได้สั่ง
เป็นบะหมี่แห้งหมูแดง
อ้าว มันมีแห้งหมูแดงเหรอ ฮะ
ไม่มีนะ
ไม่ใช่หมูแดง
เอา
ไม่มีนะเดี๋ยวต้องคืนกันไปนะเนี่ย
เอาคืนเข้าไปเอาคืนเข้าไป
ไม่ได้สั่งอ้าวเดี๋ยวเอาตะเกียบมา
อันนั้นไม่ได้สั่ง
ผิดไม่ผิดไม่ผิดอ้าวอันนี้เส้นเล็กของผม
อืมนี่นี่
ไม่ผิดอ้าว เปลี่ยนกันได้
น้องคะถูกต้องแล้วค่ะ
ตะเกียบแล้ว
เออเออ
ขอคืน
ครับนี่มาแล้วครับ อืมก๋วยเตี๋ยวห้อยขา เส้นเล็กเอ่อมีอะไรบ้างก็ดูเอานะครับนี่
จุบหิน
เออนี่
เอานั่นบ่ได้อ่านเส้น
ไข่มะตูมโอ้ลงมือครับลงมือ เย็นแซ่บบ่อร่อยบ่ อร่อยค่ะเอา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  นี่อ่าโอเค มาแล้วเนี่ยปรุงเรียบร้อย อืม นี่เลย เนี่ยดูดู ดูนี่ใกล้ๆนี่เลยเนี่ยรถเนี่ยโอ้ ไข่มะตูม มีโอกาสผมมาแวะนะครับข้างวัดใหญ่ตรงนี้แหละเนอะ เฮ้ย มันนี่เมนูเมนูเหรอ
มีเหลือง
มีเหลือง
มีเหลืองเนื้อ
หมูเหลืองเนื้อหม้อไฟ <laughs> นี่ครับ
ไข่มัน
ตั้งนะฮะบริการสะดวกสบาย สแกนก็ได้จ่ายเป็นเงินสดก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องครูพยนต์ channel ด้วยนะครับ